สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง
นี่จะเป็นทางเข้าไปหมู่บ้านช้างนะคะ ซึ่งจากถนนใหญ่เนี่ย ก็ประมาณสักกี่กิโลคะ
จากนี้อีก500 เมตรค่ะ
500 เมตรนะคะ เราก็ฟังให้มันนานจริงๆมัน 500 เมตรเองนะคะ เพราะฉะนั้นหนทางดีมากๆเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาโลกของช้างนะคะ สุรินทร์ the land of elephant. Welcome to Surin province. I would like to invite to everybody visit in Surin province. ค่ะมีบ้านช้างรีสอร์ทอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ทางดีเส้นทางดีสะดวกสบายบางท่านสะดวกที่จะเดินทางมาโดยการนั่งรถส่วนตัวมาก็ได้นะคะ แล้วก็มีรถท้องถิ่นที่แบบว่า local นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ศูนย์คชศึกษาเพื่อชมการแสดงของช้างรอบ 10 นาฬิกาตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
10 นาฬิกา
10 นาฬิกาพอดีเรา VIP นะคะ เนี่ยนะคะ ซึ่งการแสดงจะมี 2 รอบนะคะสำหรับรอบเวลา 10 นาฬิกาและ
ตรงลานแสดง
บ่าย 2 โมงตั้งแต่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านตากลางนะคะ
ที่เก่าเข้าไปเลย
นี่ค่ะ
ครับ ตรงลานแสดงช้าง
นี่เข้านี่นะพี่
เข้านี้เข้านี้
เข้านี่เข้านี่ค่ะเดี๋ยวซ้ายนี่ค่ะ
ลานแสดงช้าง
เข้าไปตรงจุดขายตั๋วเราก็
โครงการโลกของช้าง Elephant World และตอนนี้เป็นจุด
เดินลงไป
อ๋อจุดขายตั๋วใช่ไหม
ขายตั๋วนะคะ เราจะไปจุดขายตั๋วก่อนนะคะ ซึ่งระหว่างข้างทางซ้ายขวาก็จะมี
ถึงไหนแล้วครับพี่
การขายผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับช้างซึ่งเป็นความเชื่อทุกท่านก็สามารถมา
อ๋อโอเค ตรงลานแสดงช้างที่เดิมเลยครับที่เก่า
ดูได้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศของการชมการแสดงช้าง
ครับครับครับพี่ ครับ
ซึ่งเราไม่ต้องรอถึงอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนนั้นมันเป็นงานประจำปีเนาะเดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านช้างศูนย์คชศึกษานะคะ มาชมบรรยากาศการแสดงช้างนะคะ ซึ่งมีรอบ 10 โมงค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่หน้าการซื้อตั๋วนะคะ ซึ่งทุกท่านจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ Elephant World สุรินทร์นะคะ ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างตากลาง ตำบลกระโปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทุกท่านที่เข้าชมจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งบัตรเข้าชมนะคะก็คือเด็กเล็ก 10 บาท Young Children นะคะ 10 บาท เด็กโตนะคะ 20 บาทนะคะ ก็คือ นักเรียนชาวไทยในเครื่องแบบ 20 บาท student 20 บาท ชาวไทย 50 บาท adult 50 บาทนะคะ ชาวต่างชาติ 100 บาทนะคะ foreigner 100 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ ที่ลดหย่อนเข้าชมฟรีคือผู้พิการผู้พระภิกษุสงฆ์และเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี แล้วก็ผู้สูงอายุ 60 ปีนี่เที่ยวฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ กิจกรรมของการแสดงของช้างจะมี 2 รอบนะคะ ซึ่งก็คือ รอบที่ 1 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ รอบที่ 2 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ Show the elephant every day to a days round on morning 10 a.m. and afternoon 2 p.m. นะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดทำการปกติแสดงทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราเชิญเข้าไปข้างใน วันนี้เรามาในนามของสื่อมวลชนนะคะ เรามาประชาสัมพันธ์ก็ เราก็ต้อง มีจุดคัดกรองนะคะ COVID-19 scanning point นะคะ ต้องมีการลงชื่อ เขียนชื่อนะคะ แล้วก็ไทยชนะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลนะคะ แล้วก็วัดตรวจไข้ วัดอุณหภูมิ ค่ะ วัดหนูค่ะพี่ <laughs> นี่นะคะ เท่าไหร่คะ37อุ้ยใกล้เคียงแล้วนี่ เกือบจะเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ทีนี้เราก็มาดูขออภัยในความไม่สะดวก กรุณาเว้นระยะห่าง ท่านใดไม่ใส่แมสไม่อนุญาตให้เข้านะคะ ค่ะ ตรงนี้จุดขายตั๋วนะคะ อันนี้อะไรค่ะ แมสเด็กค่ะ โอ้ยคือน่ารักมากเลย นะคะ หน้ากากอนามัยเด็กน้อย ปะค่ะ ท่องโลกเสมือนจริง นี่เป็นทางเข้านะคะ บ้านช้าง นี่ค่ะ บ้านช้าง บ้านช้างอยู่ บ้านช้างอยู่นะคะ Elephant Ride จุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถามว่านั่งเท่าไหร่ นะคะ สวัสดีค่ะ นั่งช้างนั่งเท่าไหร่คะ
คนละ100ครับผม
คนละ100นั่งได้2คน
ครับ
วนไปแค่ไหนคะ ไปรอบนี้เนาะ
ครับ
โอเค มาติดต่อตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ไหนช้างนี่เหรอคะ ที่จอดอยู่ เอ้ยไม่ใช่ที่จอดอยู่ <laughs> ที่จอดเฉยเลย <laughs> นี่คืออย่างนี้ใช่ไหม ช้างอายุเท่าไหร่คะเนี่ย 19 แล้วตัวนี้อะคะ ตัวที่ 19 รุ่นเดียวกัน ทำไมดูตัวนี้ตัวใหญ่กว่า นะ แล้วก็อันนี้คือหมายถึงว่าจะช่วยช้างใช่ไหม
ครับผม
ก็เท่าไหร่คะ
20 บาท
20 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปโชว์นะคะ เพราะเดี๋ยวโชว์เล่นไปแล้วประมาณสัก 20 กว่านาที นี่ที่วางไว้นี่คืออะไรคะ
คือแหวน
อ๋อ ขายแหวน งาช้าง เอ้ย ไม่ใช่หางช้าง เท่าไหร่คะเนี่ย 300 งาช้างจริงๆเลยใช่ไหม งาช้างจริงๆ เอ้ย ไอ้พูดผิด หางช้างจริงๆเลยใช่ไหม อ๋อ นี่หนูใส่อยู่นะคะ ตัวนี้ก็นั่งช้างให้นั่งช้างเหมือนกันใช่ไหม ใครอยากนั่งช้าง100 บาทนั่ง2 คนก็200 บาทวนรอบๆนี้ แล้วตอนนี้นะคะนอกจากที่จะมีบริเวณให้เด็กดูช้างแล้วเนี่ย เด็กๆก็สามารถที่จะมาเล่นกิจกรรม ตรงนี้ได้นะคะช่วงนี้ก็ปลอดภัยค่ะเป็นอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีสินค้าของฝากอยู่ในบริเวณ ใกล้ๆกับลานแสดงช้างนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากไทย นะคะและคนต่างจังหวัดมาเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เป็นลานแสดงช้างศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้ามองไปด้านหน้าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมว่าพิพิธภัณฑ์ช้างมีอะไรเกี่ยวกับประวัติของช้างนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศการแสดงรอบ 10 โมงก็จะเป็น mini baby elephant baby elephant อายุเท่าไหร่คะ2 ปี เพศผู้เพศเมีย ชื่ออะไรคะ
ชื่อคำแพง
คะ
คำแพง
คำแทงอาจจะมือ ช้างสุรินทร์น่ารักนะคะมาได้เลย เด็กๆให้อาหารเด็กๆให้อาหาร เด็กให้อาหารชื่ออะไรคะ น้องน้ำฝนน่ารักจังเลยน้องน้ำฝนผู้หญิงผู้ชายเพศเมีย เมีย อันนี้ชื่อน้องอะไร นำโชคเอ้ยชื่อนำโชคจริงน้องกุลลัก น้องนำโชคก็ต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม นี่น้องนำโชค น้องนำโชคอายุเท่าไหร่คะ4 ปีใครอายุ4 ปีบ้างคะ เอาไปยืนกับช้างเร็ว <laughs> ไปยืนกับช้างแล้ว4 ปีแล้วมา นี่นะเราไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรจับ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 งวงจับงวงจับงวง นี่4 ปีคนกับ4 ปีช้างนะคะ สนุกไหมครับสนุกไหมครับดูช้าง ชอบช้างไหมชอบช้างไหม ชอบครับ ฮะชอบช้างไหมชอบช้างไหม ชอบครับ เอาออกก่อนลูกเอาออกก่อน ชอบช้างไหม ชอบครับนักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนคะ
มาจากสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะ
สุรินทร์เราเนี่ยแหละเนาะเห็นไหมคะสุรินทร์เราต้องท่องเที่ยวบ้านเราเอง
ผมนะครับตอนนี้นะครับ
ศูนย์ศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นการแสดงรอบ
มีนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะลงมาร่วมสนุกกับช้างบ้างครับผม
10 นาฬิกานะคะที่ บ้านกระโท ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะคะก็
ครับมีท่านใดที่อยากจะนะครับลงมาร่วมนะครับแสดงกับช้างโชว์ชุดนี้ครับผมเราขออาสาสมัคร
เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ อย่าลืมมาชมรอบ 10โมงนะคะ ค่าเข้าชมก็ไม่แพง ท่านผู้ชมเดี๋ยวสามารถชมรอบของช้างได้
นักเที่ยวนะครับผู้ที่พร้อมที่สุด
ตอนนี้อยู่ที่
ไม่เลือกปฏิบัตินะครับคนไหนลงมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนครับหรือเป็นคณะท่องเที่ยวจากโคราชนะครับที่ช่วยช้างเมื่อกี้ก็
ช้าง แต่ละเชือกน่ารักมากเลย 4-5 ขวบนะคะ
เรียนเชิญได้เลยนะครับท่านที่มาจากโคราช
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันต่อไปว่า
ไปหอ
สามารถที่จะมาชมไม่ต้องรอในช่วงของ
ชมวิวแล้วไปแล้วเนาะท่านใดก็ได้ครับผมท่านใดที่อยากจะ
สัปดาห์ที่ 3ของงานช้างสุรินทร์นะคะ ซึ่งงานช้างการแสดงช้างนี้
มาร่วมชมช้างช่วงนี้
มีทุกวันนะคะรอบ 10 โมงถึง
เชิญครับผมเดี๋ยวจะให้ช้างเขาเดินข้ามสะดอกเคราะห์ให้นะครับ
11 โมงแล้วก็ บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ขอเชิญนักท่องเที่ยว Welcome to สุรินทร์
คณะนักเที่ยวเป็นสุภาพสตรีสองคนนะครับเดี๋ยวให้นั่งงวงช้างหน่อย คนไหน สุรินทร์ครับผมเสื้อลายนะครับแล้วก็อีกคนครับ กรุงเทพครับผมโอเคครับสุรินทร์กรุงเทพนะเดี๋ยวนั่งงวงช้างนะครับ
โอกาสจังหวะนี้ที่
โอเคไปแล้วครับทั้งสองคนยกมือบ๊ายบายนะครับ
ไม่ได้ทำทุกคนนะคะ
ยกมือบ๊ายบายครับผมแล้วก็อยู่โซนไหนเนาะถ่ายรูปด้วยครับ
โบมือสูงสูง 20 บาท
ต่อไปนะครับมารับชมความน่ารักของช้างนะครับด้านกีฬากันบ้างครับผมช้างชุดบาสเกตบอลนะครับดูความน่ารักของ
ถ้าเราจะซื้อให้ช้างเวลาที่ปกติ ก็ ให้กำลังใจช้างได้นะคะ
โชว์นี้ต่อเลยนะครับบาสเกตบอลครับ
20บาทนะคะ
นะครับนักกีฬาบาสเกตบอลเชือกแรกครับผม
อ๋อ
เดียวครับลูกที่สองทนแรงขึ้นนิดนึงเรียบร้อยสวยงามมากครับเยี่ยมเชือกนี้ก็วัย20
นี่เรียบร้อย
กว่าปี24 ปีครับน้องสายฟ้านะครับผลงานก็ดอกกุหลาบสวยงามครับ3 ดอก3 แต้มนะครับจัดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันครับผมแม่นๆครับไม่ถึงว้าวเอาเลยเรื่องนี้ โอ้ยนิดเดียวทองแต้งดูสไตล์ของทองแต้งครับผมโอ้
เอ้
ไม่ได้ความสามารถในเชือกนี้นะครับชุดบาสก็ไม่น่าจะพลาดนะครับระยะไกลๆนะฮะนิ่งหนองสู้ๆ
ย งาสวยมากเลย งาสวยมาก โหไกลด้วย
โอ้แรงไปหน่อยครับผมยังไม่ได้ครับเอาใหม่ใหม่สอง
ไอ้ยะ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 ลีลาลีลาลีลาไอ้ยะไอ้ยะ
สอง ชุด เอาปรบมือให้กีฬาบาสเกตบอลทุกเชือกครับผม1 2โอ้ลืมแม้กระทั่งชุดลืมแม้กระทั่งเตะฟุตบอลก็เตะยังไงก็ไม่รู้เอาใหม่ใจเย็นๆลูก
ครับ
เดี๋ยวซามุดก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาตั้งอกตั้งใจ นะครับตั้งอกตั้งใจจังหวะนี้1 2 3
ตกลงไม่ได้
ไปซะเถอะคุณตรงไปเลยรัชตะไปลูกนี้เตะแบบนี้นี่เข้าไม่เข้าไม่รู้เตะไว้ก่อน
ตกลง ไม่ค่ะ
ก่อนเตะผิดครับ รีบไปหน่อยรีบแต่ละเชือกเนี่ยผมนี่แหละครับความเดียงสาของช้างเชือกเล็กนะครับต่อไปนะครับน้องกรอบประตูนะครับยังศูนย์ประตูอยู่คุณผู้ชมครับผม นะครับจังหวะนี้ของน้องแสนครับประตูแรกเกิดขึ้นหรือเปล่าไปลูกนี้เบาไปหน่อยหน้านะครับใจเย็นมากครับผมเตรียมตัวนะผู้รักษาประตูเดี๋ยวผมจะมาเร็วไว้ประตูแรกเอาครับพร้อม แตกได้หรือ เปล่าไม่ได้อีกโอ้โห ดีเลยนะทำการบ้านมาเป็นอย่างตรง
ท้องแข้ง
โอ้ ต่อไปนะครับน้องสตางค์ต่อฮะ ได้อีกแล้วโอ้โหแน่นอนจริงๆต่อไปนะครับสายฟ้า นาทีสุดท้ายแล้วครับไปลูกนี้ เวโก้นะครับมาได้ไปหนึ่งประตูแล้วครับผมตีไข่แตกได้แล้วจะเอาคืนได้หรือเปล่า ไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับที่ท่านนะครับหลังจากให้อาหารช้างกันแล้วนะครับถ้ามีโอกาสได้นะครับขี่ช้างนั่งช้างชมช้างกายภาพรอบเลี้ยวสาแล้วก็ให้ท่านได้เข้าไปชมภายในโครงการโลกของช้างด้วยนะครับผมอยู่โซนด้านในนะครับก็มีสถานที่ถ่ายรูปท่านใดที่ชอบถ่ายรูป